ตั้งนะโมสามจบบูชาคุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ ระลึกนึกถึง หลวงพ่อเสือพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ระลึกนึกถึงหลวงปู่ขำนะครับ อธิษฐาน และโยมเป็นคนดีด้วยนะ สำเร็จได้ไม่ยากแน่นอนโยม ฝากไว้นะโยมนะมีศีลห้ากันทุกท่านนะ สวัสดีครับพบกับผมทั่วไทยไปกับบิ๊กแอ๊ดเช่นเคยครับ นำความสุขความเป็นสิริมงคล มาฝากทุกท่านครับภาพที่เห็นนี่คือเป็นพระผง นะครับ ของวัดสหกรณ์ก็คือด้านหน้าเป็นรูปหลวงพ่อเสือ พระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์มากๆนะครับ ผมเคยไปกราบ หลายครั้งด้วยกันนะครับฟัง หลายๆท่านเล่าให้ฟังแล้วต้องบอกว่าโห เมตตาศักดิ์สิทธิ์จริงๆนะครับ และวันนี้นำมาให้ทุกท่านได้ชมกันนะครับ ถ้าผ่านไป แวะไปกราบพระนะครับหลวงพ่อ เสือ พระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์นะครับ แล้วก็มากราบปู่ขำนะครับ พระผู้มีเมตตาบารมีศักดิ์สิทธิ์นะครับ ไปทำบุญตามกำลังศรัทธาได้ นะครับผ่านไป ที่นี่ร่มรื่นบริเวณวัดกว้างขวางมากๆนะครับแล้วก็ยังมีเหรียญพระ ทั้ง เหรียญทั้งพระผงนะครับ และอื่นๆ อีกหลายแบบ ตามที่นะครับผู้ศาสนิกชนหรือว่าผู้ศรัทธาลูกศิษย์ลูกหา ชอบ นะครับ หลายท่านทราบดีว่ามีประสบการณ์แคล้วคลาดปลอดภัยมาก็มากมายนะครับ วันนี้ผมก็นำมาฝากทุกท่านนะครับ ยังไงก็ต้องบอกว่าผมเองไปกราบหลวงพ่อท่านพระอาจารย์นะครับก็มอบ พระให้ผมแล้วก็ยังบอกว่าโยม อย่าลืมนะ ตั้งนะโมสามจบบูชาคุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ ระลึกนึกถึง หลวงพ่อเสือพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ระลึกนึกถึงหลวงปู่ขำนะครับ อธิษฐาน และโยมเป็นคนดีด้วยนะ สำเร็จได้ไม่ยากแน่นอนโยม ฝากไว้นะโยมนะ มีศีลห้ากันทุกท่านนะ จะได้โชคดีมีความสุขและแวะมาทำบุญมาไหว้พระที่วัดสหกรณ์สมุทรสาครด้วยกันนะ นี่คือสิ่งที่ท่านฝากมานะครับ ก็ขอบารมีนะครับหลวงพ่อเสือพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์บารมีหลวงพ่อขำนะครับได้คุ้มครองทุกท่านให้โชคดีและมีความสุขนะครับ และผมไปที่วัดสหกรณ์เมื่อไหร่นะครับ ผมก็จะไปบันทึกภาพมาฝากทุกท่านเช่นเคย วันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ